มาฟังนิทานกันค่ะ นิทานเป็นคำขันไปด้วย เรื่องความรักของคนไม่ค่อยเต็มบาท ทิดหลอน ฟังชื่อก็หลอนแล้วค่ะ ทิดหลอนนี่เป็นคนขี้โม้ค่ะ แกไปบวชแล้วก็ก็เลยได้เป็นทิด สึกออกมาก็เลยได้เป็นทิด เป็นคนขี้โม้ เป็นคนโอ้อวด เป็นคนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ หรือว่าเกิน ประมาณนั้น เพื่อนๆไม่ค่อยเชื่อแกหรอก แกพูดอะไร เพื่อนฝูงหรือว่าคนที่เติบโตมาด้วยกันจะรู้นิสัย เป็นคนขี้โม้ เป็นคนขี้โกหกหรือกระล่อน ก็ไม่ถึงกับขี้โกง แต่ว่าเชื่อไม่ค่อยได้เท่าที่ควร ทิดหลอนนะ ไม่รู้ใครตั้งชื่อให้แก ทิดหลอน ใครตั้งชื่อให้แกก็ช่างเถอะ แต่ว่าแกก็คือ แกก็คือชื่อทิดหลอนนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ ไม่ว่าปู่ย่าตายายก็แล้วแต่ เมื่อทิดหลอนสึกออกมาแล้วนะ ธรรมดาแกก็เป็นคน เป็นคนขี้โม้ หรือว่าเป็นคนที่เชื่อถือไม่ค่อยได้เท่าที่ควร เมื่อไปบวชสึกออกมาแล้วก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นะคะ ไม่สามารถที่จะมาเปลี่ยนแปลงนิสัยแกได้ เพราะว่ามันเป็นนิสัยดั้งเดิมแกไปแล้ว แล้วก็ชอบไปตีไก่ ชอบเล่นการพนันแบบตีไก่หรืออะไรประมาณนี้ ไปอุ้มไก่ไปตีไก่บ้านโน้นบ้านนี้อะไรประมาณนี้ อุ้มไก่ตีไปตีไก่เสร็จแล้วก็ไปเจอสาวต่างหมู่บ้านค่ะ อุ้มไปตีไก่นั่นแหละ แล้วไปเจอตีไก่หรือชนไก่นั่นแหละ เอาไก่ไปตีกัน ไปเจอสาวต่างหมู่บ้านค่ะ สาวคนนี้ก็ไม่ค่อยเต็มเท่าที่ควรเหมือนกัน แต่ก็ไม่ถึงกับว่า ไม่ถึงกับว่าแย่ก็คือยังรู้เรื่องอยู่ ยังรู้เรื่องหลายอย่างและทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ แล้วก็ยังเป็นโสดอยู่ค่ะ ทั้งสองคนนี้ยังเป็นโสดแล้วก็มาเจอกันค่ะ บังเอิญไปเจอกัน เมื่อที่หลอดอุ้มไก่เดินผ่านกระท่อมนา ก็เลยไปแวะขอกินน้ำที่บ้านที่กระท่อมนาของสาวคนนี้ สาวคนนี้ชื่อกลาง กลางอ่ะ ทำไมถึงชื่อกลาง เพราะว่าตอนท้องแม่เขากางร่ม ชอบกางร่มค่ะ เพราะธรรมดาคนต่างจังหวัดเขาจะไม่ค่อยกางร่มกัน เขาจะเดินตากแดดหรือใส่หมวก นั่นแหละ ก็เลยชื่อสาวกลาง ชื่อเต็มๆว่ากลางร่มค่ะ <laughs> นั่นแหละ ไปซื้อไปขอกินน้ำกับสาวกลาง สาวกลางก็ตักน้ำใส่ขันมาให้ค่ะ ตักน้ำใส่ขันมาให้แล้วก็กิน กินเสร็จแล้วก็ ขอตัวกลับ หลังจากที่เดินทางกลับไปนั้นก็มีโอกาสกลับมาหมู่บ้านนั้น แล้วก็ได้เจอกัน เพราะว่าเป็นหมู่บ้านใกล้ๆกัน เอาไก่มาจนอีก แล้วก็เจอกันอีก นะ แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกัน บ้านหมู่บ้านอยู่ไม่ไกลอยู่บ้านติดกัน หมู่บ้านติดกันก็คือใกล้กันนั่นเอง มีโอกาสได้พูดคุยกัน เมื่อสาวกลางได้พูดคุยกับทิดหลอน ก็รู้สึกว่าเออทิดหลอนหล่อเนาะ รู้สึกหล่อ คนอะไร หัวเหน่งเหน่ง เออหล่อ คือความในในรู้สึกของสาวกลางน่ะ ทิดหลอนหล่อค่ะ อืม มิฉะนั้นก็คือเป็นคนหล่อในสายตาของสาวกลางร่มก็แล้วกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้มาคุยกัน ได้มาคุยกันอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ทิดหลอนก็เลยไม่ได้อุ้มไก่มาค่ะ ตั้งใจมาหาสาวกลางที่ ที่กระท่อมนา แล้วก็มี มีพ่อมีแม่นั่งอยู่ มีพ่อมีแม่ของสาวกลางร่มมานั่งอยู่ ก็เลยบอกว่าพ่อแม่ ผมมาจีบลูกสาวพ่อแม่นะ พ่อแม่จะว่ายังไงไหม พ่อแม่ว่าเอาจะว่ายังไง ก็โตกันแล้วก็คุยกันเอา คุยให้ให้มันตามตอกออกตามประตูนะลูกนะ อย่าให้ชาวบ้านเขาติฉินนินทาเอานะ ทิดหลอนก็ตกลงว่าจะเข้าตามตอกออกตามประตู รับปากพ่อแม่ของสาวกลางแบบนั้นนะ แล้วพอวันหลังก็มานัด นัดสาวกลาง ว่าให้ไปเจอกันที่ทุ่ง ที่ทุ่งนา ที่ต้นพุทราค่ะ ให้ไปเจอกันที่ต้นพุทรานะ เพราะว่ามาที่กระท่อมมาที่บ้านแล้วเจอพ่อเจอแม่เจอญาติพี่น้องมันเหมือนกับว่า คุยกันไม่ค่อยสะดวกเท่าที่ควรก็เลยนัดกันออกไป นัดกันออกไปที่ที่ทุ่งนา ที่ใต้ต้นพุทราค่ะ แล้วช่วงนั้นก็ต้นพุทรามันก็มีลูกค่ะ ลูกก็ดกดก มันกำลังออก ออกลูกที่แบบว่าเต่งตึงแล้วก็เหมือนจะสุกก็มี สาวกลางก็ไปรอที่ต้นพุทราค่ะ ใต้ต้นพุทราก็นั่งรอใส่ผ้าถุงไป พร้อมกับใส่รองเท้าแตะ ก็เดินแตะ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 ไปแล้วก็ไปนั่งรอที่ใต้ต้นพุทรา <laughs> นั่งรออยู่นานก็ไม่มาสักที ทำไมไม่มาสักทีนะ ก็เลยมีพุทราค่ะ ที่มันสุกแล้วหล่นลงมา หล่นเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะลงมา สาวกลางก็คลานไป หรือว่าลุก ลุกไปตรงนู้นตรงนี้ ได้เสียงเสียงมันหล่นตรงมาตรงไหนก็ลุกไปเดินเดินไปเก็บอ่ะ เดินไปเก็บมาแล้วก็มานั่งกองไว้ข้างๆตัวเอง แล้วก็ ทิดหลอนก็ยังไม่มา ก็เลยกินค่ะ กินพุทราที่เก็บมาไว้นั่นแหละ ก็นั่งกินเคี้ยว <laughs> เคี้ยวกินค่ะ เคี้ยวกินเสร็จแล้ว <laughs> เคี้ยวกินรอ รอหนุ่มค่ะ ส่วนทิดหลอนเหรอ เหมือนติดธุระอยู่ ติดธุระคุยกับเพื่อนอยู่ ก็เลย ก็เลยมาช้า แต่ก็รีบมาค่ะ รีบมา รีบเดินลัดทุ่งมาค่ะ ด้วยความที่รีบ และไปเจออ่า <laughs> ไปเจอสวนแตงโมเขาค่ะ สวนแตงโมเขาปลูกเอาไว้ สวนใครก็ไม่รู้ค่ะ เดินผ่านมา อุ้ยแตงโมมัน ลูกสวยว่ะ ลูกสุกก็มี ลูกกำลังจะสุกก็มี เฮ้ย เอาไปฝากสาวดีกว่าไหมเนี่ย ของใครก็ไม่รู้ ก็เลยเดินไปที่สวนแตงค่ะ ไปเก็บมาสองลูก เก็บมาสองลูกเพื่อที่จะไปฝากสาวหนึ่งลูก แล้วตัวเองเอาหนึ่งลูก เออ แล้วก็ใส่ห่อใส่ผ้าขาวม้าค่ะ ห่อใส่ผ้าขาวม้าแล้วก็มัด มัดเสร็จแล้วก็พายค่ะ พายแตงโมอ่ะ พายแตงโมสองลูกอ่ะ ใส่ ใส่บ่าใส่แขนอ่ะ แล้วก็ไป ไปหาสาวที่ใต้ต้นพุทราค่ะ และพอเดินไปถึงต้นพุทรา อ้าวทำไมไม่เห็นสาวอ่ะ ก็นัดตรงเนี้ย แล้วเราก็มาหลังเวลาด้วย ว่าแล้วแกก็วาง วางแตงโมสองลูกลงค่ะ วางแตงโมสองลูกลง แล้วก็รอสาวค่ะ เออ รอสาวเสร็จแล้วก็ เอ้าใครมาเก็บพุทราวางไว้เนี่ย ไหนลองชิมดูสิ เผื่อว่ามันจะหวาน โอ้ หวานกรอบด้วยเว้ย ก็นั่งกินรอสาวค่ะ นั่งกิน รอสาว ไม่ลงไม่มาสักที สาวไปไหนอ่ะเนี่ย สาวไปไหนรู้ไหมคะ สาวรอหนุ่มนานก็เลยขึ้นปีนขึ้นไปต้นพุทราไป <laughs> ไปกิน ไปกินพุทราอยู่บนต้นไม้ค่ะ ปีนขึ้นไปมานั่งกินเฉย แล้วพอเห็นหนุ่มนั่งรออยู่ก็เลยโยนโยนลูกสุกมันลงมาโยนเปาะเปาะเปาะโยนเปาะลงมา แล้วที่หลอนก็เก็บมากินค่ะ เก็บมากิน เก็บมากิน เอ๊ะทำไมมันหล่นลงมาตรงหัวเราบ่อยจังเลย ก็เลยเงยหน้าขึ้นไป เอ้า สาว ทำไมขึ้นไปบนนั้นอ่ะ เอ้า ก็หนูรอพี่นานอ่ะ หนูก็เลยหิว หนูก็เลยปีนขึ้นมาอย่างเงี้ย เออ ลงมา ลงมาเร็ว เนี่ยมีแตงโมมาฝากด้วย แตงโมเอามาจากไหนเลยพี่ ไม่รู้เหมือนกัน เดินผ่านตรงนั้นอ่ะ เจ้าของก็ไม่อยู่ ก็เลยขอเข้ามา ขอเขาแล้วอ่ะ เขาได้ยินไหมอ่ะ ไม่ได้ยินที่ไม่มีคนอยู่ เขาบอกว่าขอหน่อยนะ ก็เลยเอามาเลย ระหว่างเงี้ย สาวก็เลยลงมา ลงมาจากต้นพุทราแล้วก็ลงมานั่งคุยกัน แล้วหนุ่มก็แบ่งแตงโมให้ลูกหนึ่งค่ะ แล้วก็คุยกันตกลงกันว่าจะแต่งงานกัน ไปบอกพ่อบอกแม่นะ เดี๋ยวจะไปสู่ขอ ที่นัดมาวันนี้ ก็เลยคุยกันตกลงรับปากคุยกัน เสร็จแล้วก็เลยต่างคนต่างแยกย้ายได้แตงโมคนละลูกกลับบ้านค่ะ แล้วก็ได้แต่งงานผูกข้อมือกันค่ะ ผูกข้อมือ ผูกข้อมือ ผูกข้อไม้ข้อมือด้วยเงินจำนวนน้อยหนึ่ง ได้ด้วยเงินจำนวนหนึ่งที่สามารถที่จะมาเป็นค่าสินสอดได้ เมื่อแต่งงานกันแล้วก็แต่งงานกันใหม่ ก็เหมือนกับว่าอยากจะอยู่สองคน ก็จะมานอนที่กระท่อมปลายนาค่ะ พ่อแม่ก็อยู่บ้าน ก็มาเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ชนเลี้ยงไก่ไข่นั่นแหละ อ้างว่าจะมาเลี้ยงไก่แต่ว่าอยากอยู่สองคน ก็เลยมาค่ะ มานอนที่กระท่อมปลายนา พ่อแม่ก็ให้มา แล้วทีนี้พ่อแม่ก็เลยซื้อของขวัญให้ ซื้อของขวัญให้เป็นที่นอนปิกนิกค่ะ ที่นอนปิกนิกเป็นของขวัญวันแต่งงาน เอาไปนอนกระท่อมปลายนานะ สองคน นั่นแหละ เมื่อมีลูก เมื่อมีลูกเมื่อไหร่ค่อยกลับขึ้นมาหมู่บ้านนะ เหมือนกับว่าให้ไปผลิตหลานให้อ่ะ สองคนก็เลยไปนอนที่กระท่อมปลายนาค่ะ โดยได้ที่นอนปิกนิกอันหนึ่ง เป็นของขวัญในวันแต่งงานแล้วก็เอาไปนอน เขาก็อยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ อยู่กันแบบภาษาของเขานะคะ ขุดจิ้งหรีด ขุดปูนา หามาแล้วก็มา มาคั่ว มาแกง มาทำน้ำพริกกินกันสองคนนะ ก็อยู่กันตามภาษาของเขาอะ แต่เขาก็มีความสุขนะ แต่ว่าทิดหลอนก็อยากจะไปกินเหล้ากับเพื่อนเหมือนกัน อยากจะไปกินเหล้ากับเพื่อน ก็มาขอเมีย ขอว่าจะไปกินเหล้ากับเพื่อน เมียบอกว่าอย่าไปนานนะพี่หนูกลัวผี อย่ามามืดนะ ทิดหลอนก็ไป แล้วก็รีบกลับมาค่ะ ก็เป็นคน เป็นคนขี้โม้อยู่ เป็นคนที่ไม่ค่อยดี แต่ว่าพอมีเมียแล้วรักเมีย มีเมียแล้วรักเมียแล้วก็ดูแลเมียดีค่ะ กับข้าวไปหา ไปขุดปูนาไปอะไรมาก็มาทำ มาทำให้เมียกินค่ะ มาปลูกผัก ผักที่เขาปลูกเป็น เป็นต้นหอม เป็นผักกาด เป็นหลายๆอย่าง แม้กระทั่งพริกอะ ปลูกไว้ที่กระท่อม เหมือนกับว่าเก็บกินได้อะ เก็บกินได้ เหมือนกับว่าจะกินพริกก็ต้องไปเก็บมา โดยที่ไม่ได้ ไม่ได้ไปซื้อ ปลูกไว้ข้างๆกระท่อมนั่นแหละ เขาก็อยู่กันอย่างตามประสาของเขา แล้วก็ผลิตลูกออกมาได้คนหนึ่ง เป็นหลานชาย เป็นหลานชายเมื่อมี มีลูกอ่อน ก็เอาไปให้พ่อแม่เลี้ยงค่ะ เอาไปให้พ่อแม่เลี้ยงเป็นบางวัน แล้วก็กลับขึ้นมา กลับเข้ามานอนที่ในหมู่บ้านก็ไม่สนิทแล้ว เพราะว่าติดที่ ติดที่อยากอยู่ทุ่ง อยู่ที่กระท่อมแล้วมันมี มันเหมือนกับว่าไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากมาย อยู่ตามประสาอยู่กับสายลมแสงแดด กลางคืนก็อยู่กับความมืด สองผัวเมียนี้ก็เลยติดที่จะอยู่ทุ่งค่ะ ติดที่จะอยู่ทุ่ง พ่อแม่ก็เอาหลานไปเลี้ยงให้ ก็อยู่ทุ่งต่อไป และก็ผลิตลูกคนที่สองออกมาค่ะ สรุปแล้วเขาก็อยู่กันอย่างมีความสุข ในแบบฉบับของทิดหลอนและสาวกางร่มค่ะ ขอจบนิทานก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ